พอแบบจะสั่งคัดนะคะ แบบ งานลุมต้องมาค่ะ เหมือนไหมคะทุกคน เราใช้ถ่ายรูปหน้าเธอไง เอสมาแบบมือให้หน่อยดิ
แล้วช่องรักสัตว์อะไรเนี่ย
อร่อยมาก มาเหอะ มากินเหอะ จริง โอเค อันนี้ก็เป็น afternoon tea ของเรานะคะ ที่มาเสิร์ฟกันที่หน้าห้องพักกันเลยนะคะ ก็มี 3 ชั้นด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าค่ะ ทุกคนคะ ก่อนที่เราจะแบบรับประทานกันได้นะคะ ต้องมีการถ่ายรูปกันก่อน
ตามองกล้องด้วยพี่ ไม่ใช่มองขนม
ขอดูหน่อยค่ะว่าได้แล้ว มึงอีเอสไทยดูเที่ยมาก
พี่ดูก่อนถ่ายไปหลายรูป
ไหนขนม ทุกคนคะแนะนำเลยนะเวลาใครที่แบบไปโรงแรมไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือว่าที่ต่างจังหวัดนะคะ การที่เราจะดูเป็นผู้หญิงมากขึ้นสวยมากขึ้น กรุณาสั่งแบบเซต afternoon tea เงี้ยมาถ่ายรูปนะคะ มันจะดูเป็นแบบลูกคุณขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
พี่เอ็ดก็สั่ง มา
มึงถ่ายมันหนึ่ง
ยืนรอ ยืนซดน้ำลายรอ
เอาไว้ว่าเดี๋ยวเราชิมข้างล่างก่อนละกันนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นครัวซองนะคะแล้วก็มี smoked salmon ข้างในนะคะ มากินคุกกี้กันบ้างนะคะ
ครีมเปล่าๆอร่อยอะพี่
เบื้องหลังนะคะ พอแบบจะสั่งคัดนะคะ แบบ งานลุมต้องมาค่ะคนคะโฟลืมบอกราคานะคะเซต afternoon tea นะคะ เซตนี้ 550 บาทนะคะ ก็ราคาโอเคเลยแล้วก็ขนมอร่อยค่ะ ตรงนี้นะคะที่นี่เป็นส่วนของบ่อน้ำพุร้อนนะคะ จะบอกว่าใครที่ไม่ได้พัก4วิลล่านี้นะคะ ไม่สามารถมาใช้ตรงนี้ได้นะคะ เฮ้ยทามตอนนี้หน้าเธอเหมือนลิงภูเขาเลยอ่ะ อันนี้มาแช่ออนเซ็นกันนะคะอย่างที่บอกว่าตรงกลางนี้เป็นออนเซ็นแล้วก็
เฮ้ยลงเลยน้อง
ตรงนี้เป็นปกติ
เอาแชมเปญมาเสิร์ฟพี่หน่อย
ฮัลโหล วันนี้ก็คือวันที่ 2 แล้วนะคะ จะบอกว่าใครที่มาพักที่โรงแรมนี้นะคะแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากจะมีเซต afternoon tea เก๋ๆหรือทำแบบอารมณ์ประมาณว่าปิกนิกอะจะบอกว่าไม่ต้องแบกข้าวของมาก็ได้นะคะ ที่นี่เขามีเซตตรงนี้ไว้บริการเลยนะ เห็นปะใครก็ได้นะคะ ที่มาพักที่โรงแรมเนี้ยก็คือสามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็อาหารเนี่ยเป็นของปลอมนะ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ทุกคนคะคือแบบเขาเซตไว้น่ารักแล้วเป็นชุดปิกนิกนะคะ ใครที่แบบอยากได้อารมณ์เฮ้ยมากินริมทะเลน่ารักน่ารักทางโรงแรมก็คือจัดไว้ให้เขาเข้าใจผู้หญิงอย่างเราดีนะคะ ว่าจะต้องมีการแอปปิกนิกอะไรอย่างนี้คือเมื่อวานมาถึงโฟยังไม่ได้พาเดินดูร รอบๆบริเวณโรงแรมเท่าไหร่นะคะ ด้านหลังนี่ก็คือที่พักของโฟนะออกมามันคือแบบก็คือจะเจอวิวทะเลแบบนี้เลย ก็จะมีแบบเนี้ยที่นั่งถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นด้านหลังคนนี้เป็นบริเวณห้องอาหารนะ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะ ก็เป็นสระว่ายน้ำรวมนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาทานอาหารอิตาเลียนกันนะคะ อันนี้คืออะไรนะ
ลาเซียน่า
ชื่อร้านอะไร รู้ป่ะอะไร ต้มข่าไก่รสชาติเหมือนต้มข่าไก่เลย ช่วยบอกหน่อยว่าเหมือนต้มข่าไก่เปล่าถามด้วยลองชิมหน่อย
อิ่มแล้ว
เหมือนไหม
คล้ายๆอ่ะ
ต้มข่าไก่ใช่ไหม โอ้ taste เรานี่ได้จริงๆ ร้านนี้ดีนะคะทุกคน ใครมาหัวหินลองแวะมากินแล้วกันค่ะ เป็นอาหารอิตาเลียนนะคะ จริงๆอาหารไทยก็มีอาหารซีฟู้ดก็มีนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เน้นแบบมีแต่อาหารอิตาเลียนหมดเลย
มือนี้แบบว่าอะไร ภาษาอีสาน
ทุกคนไอเอสมันถามว่ามื้อนี้แปลว่าอะไร มันบอกภาษาอีสาน
ไม่ได้กินข้าวอ่ะไม่รู้สักอย่าง
ถ้าใครรู้คอมเมนต์ฝากบอกพี่เอสหน่อยแล้วกัน
หรือว่าเมื่อวานนี้วะ ไม่รู้แหละ
อร่อย พิซซ่าเห็ดทัฟเฟิลอร่อยมากเลยทุกคน อร่อยมาก มาเหอะ มากินเหอะ จริง โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนิดนึงดีกว่านะคะ จริงๆก็มีโต๊ะที่หันหน้าไปริมทะเลอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งร้านโปรดเลยนะคะ ถ้าเกิดสมมติมีโอกาสได้มาหัวหินอีกอะพอจะแวะมากินร้านนี้อีกแน่นอนแบบ 100% เลยอะคือชอบเลยนะคะ นี่ก็มีแบบนั่งเหวี่ยงขาเบาๆก็ว่าไปนะว่าไม่ได้นะ เวลาโดนใช้มาถ่ายรูปนะคะ ทุกคน หน้าก็จะแบบเป็นแบบเนี้ย เร็วๆถ่ายรูปให้หน่อย
อะไรอีก
เหมือนไหมคะทุกคน เวลาใช้ถ่ายรูปหน้าเธอไง จบแล้วนะคะกับ 2,700 บาทนะคะข้าวไทยอร่อยไหม
อร่อยดี
ให้มาอีกมาไหม
จะมาก็ได้
ไอ้นี่อร่อยไหม อร่อยนะร้านเนี้ย เอสนั่นไง อร่อยไหม
อร่อย
มาอีกไหม
ไม่มา
ทำไมถึงไม่มา
ฉีกไงฉีก
ทุกคนคะอยากให้ทุกคนแบบช่วยกด dislike ใน S อทวิตนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้นะ
สวัสดี
จูเอ ทุกคนคะ ตอนนี้มาอยู่ที่คาเฟ่น้องหมานะคะ เยอะมาก เดี๋ยวไปดูกัน อย่าเพิ่งไปคนนี้นะคะทุกคนเมื่อกี้น้องมาฉี่ใส่ผลงานน้องเมื่อกี้นั่งอยู่นั่งมาฉี่ใส่ค่ะเอ็นดู ทำอะไรเธออย่าบอกนะว้าย ก็คือต้องเป็นคนที่รักสุนัขถึงจะมาคาเฟ่นี้นะคะน้องแบบน่ารักดีน้องน่ารักไหมทำ
น่ารักมากเลยระแวงหมดแล้ว
พวกเราแบบนั่งกันแบบระแวงระแวงนะคะไม่รู้ว่านางจะโผล่มาฉี่ใส่พวกเราตอนไหนนะคะ แต่ว่าขนมเค้กไม่มีแล้วใช่ปะก็มีแบบเป็นอาหารนะคะเป็นอาหารแล้วก็เป็นพวกเครื่องดื่มอะไรแบบนี้นะตอนแรกอะผมคิดว่าโหมีแบบสุนัขก็4 5 6ตัวอะไรเงี้ยแล้วนึกว่าต้องแบบร้านจะต้องมีกลิ่นแบบเหม็นหรืออะไรอย่างงี้นะคะจะบอกว่าร้านไม่ได้มีกลิ่นสุนัขหรือไม่ได้มีกลิ่นฉี่กลิ่นอึอะไรเลยนะโอเคนะ เวลาให้แบบนี้นะคะเอสเอสมาแบมือให้หน่อยดิ
แล้วช่องรักสัตว์อะไรเนี่ย หมดเลย
โอ้ คนอื่นไม่ได้กินเลย
ไม่เหลือให้ใครเลย
คนนี้อ่ะคนนี้
อะไรอ้วน
เขาบอกแล้วแต่อารมณ์นะไม่กิน
ไม่กินแปลกหมาไม่กินนะ
นี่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 
เรียกด้วย
เกิดแบบว่าอยากจะล่อน้องมานะคะมีอาหารนะคะถุงละ30 บาทราคาเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ก็ราคา basic ทั่วไปนะคะ 40-50 บาทอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดใครที่ชอบสุนัขนะคะแล้วก็มาหัวหินแล้วแบบไม่ได้มี plan ว่าจะต้องไปไหนทำอะไรก็มาที่นี่ก็ได้นะคะก็น่ารักดีนะไปแล้ววันนี้เย้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ร้านนี้นะคะถ้าเกิดใครที่ไม่ได้จองล่วงหน้านะคะก็คือโต๊ะเต็มนะคะแต่ว่าเราทำการบ้านมาดีค่ะเราจองกันมาแล้วนะคะพามากินข้าวนะคะวันนี้ก็คือเป็นอาหารไทยเหมือนฟิวชั่นนะคะเดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะแบบเป็นยังไงเนาะร้านนี้ถ้าเกิดไม่ได้จองก็คือไม่ได้กินนะคะเขาเปิดกี่ชั่วโมงนะเปิด 11 โมงปิดบ่าย 2นะคะแล้วก็อาหารเนี่ยตอนที่เราโทรมาจองอ่ะเขาจะส่งเมนูอาหารมาว่ามีอะไรบ้างและเราต้องสั่งวันนั้นเลยเขาบอกว่าเป็นอาหารแบบรสมือแม่อะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะว่ามีอะไรบ้างโอเคค่ะทุกคนก็ขอชิมทุกอย่างเลยนะคะแกงเขียวหวานเนื้อก่อน
เข้ามาใกล้ๆเหรอ
อร่อยจริงๆ น้ำพริกไข่ปูมากนะคะ อันนี้กะเพรานะคะ
กะเพรากากหมู
เดี๋ยวมาชิมหมี่กันบ้างนะคะ อร่อย กุ้งตัวใหญ่มาก เอาเป็นว่ามาเถอะคุ้มอร่อยจริงๆตอนนี้ขอตัวไปซักฮูกก่อนนะคะเพราะว่าหิวมาก อันนี้เป็นขนมหวานนะคะอันนี้คือส้มฉุนเขาบอกว่ามันเป็นของหวานที่หากินได้ยากนะคะ
เออแต่มัน มันจะดูดีกว่า อย่างเฉาก๊วยก็
เป็นขนมโบราณ ส่วนอันนี้เป็นขนมข้าวเม่านะคะ
แล้วทำไมมันมาห้าถ้วยอ่ะ
อันนี้ข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ ของโฟบ้างนะคะ ทุกคนของโฟก็จะเป็นสพูลำไยเหมือนกันนะคะ
ก็เหมือนกับพี่เอสอะ
เหมือนเอสแต่ว่าก็จะมาชิมว่าเอสอะมันแบบ test ลิ้นมันได้หรือเปล่านะคะ
เหรอ
อร่อย อันนี้นะคะ คนที่เขาอยากกินส้มฉุนนะคะ คนนี้ ที่กินมาคืออะไร
มันก็กินได้นะ
มันมีอะไรบ้าง
ส้มอยู่ในน้ำเปรี้ยวๆ
ร้อนไหมมึง
ใช่ปะเนี่ย
ได้เปลือกมะนาวแล้วก็มะม่วง
กระป๋อง
ลูกอะไรนะเขาเรียกอะไร
มะยงชิดเหรอ มีมะม่วงซอย ลิ้นจี่ ส้ม ก็มีลำไยด้วย <laughs> เล่นนี่ก็บอกว่ามีมะนาวอะไรวะ
นี่มันไม่ได้รีวิวมะม่วงสด
ใช่เปลือกมะนาวหั่นมันเป็นน้ำมะนาวแล้วก็ใส่กระเทียม
ระหว่างทางก็มีซอยบ้าง
มีกระเทียมด้วยเหรอ
มันเป็นกึ่งคาวกึ่งหวาน
อ่ะให้เอ็ดชิมหน่อยเอ็ดชิมหน่อย
ว่าเธอไม่เคยกินที่ไหน จีบ
อ่ะเอ็ดมีอะไรบ้างในนี้ อยากรู้พูดเหมือนเอ็ดนี่ไหม
มะม่วงไง
ไอ้มะม่วง
นี่ไงมะม่วงไม่ใช่มะม่วงมะละกอ
พี่เอกโคตรมั่วเลย
ไอ้ที่มันเปรี้ยวๆอยู่ในส้มตำเขาเรียกอะไรมะละกอฮะ
มันถามเขาไหมล่ะ
ไม่ใช่
ถามเขาไหมล่ะ
มันคือมะกรูดเว้ย
ไม่มัน
มะกรูด
นี่เส้นมันต้มฉุนมันคืออะไรอ่ะ
น่ะ น่ะ
บอกเลยมะม่วง
มะม่วงซอยไม่ใช่กระเทียมพี่
เห็นไหม
อ๋อส้มซ่า
เข้าใจยัง
เข้าใจยัง
มีหอมเจียวอ่ะ
ใช่ไงแบบเมื่อกี้เธอบอกไม่ใช่ใหญ่เลย
เมื่อกี้มึงบอกว่าอะไรมีรากไม้อะไรไอเอส
ยังไม่ได้พูดเลย
เออเดี๋ยวต้องย้อน
มันคือมะกรูดเว้ยมันคือมะกรูดเว้ยยังไม่ได้พูดเลย
ยังไม่กลับ อย่าคิดว่าจะกลับง่ายๆนะ ทั้งกรุงเทพ ทั้งต่างจังหวัดก็คืออย่างน้อยต้องแวะประมาณ 3-4 ร้านนะคะทุกคน เฮ้ย อ่ะส่งไวว่าไม่ได้นะคะ
อุ้ย
อันนี้ช็อกโกแลตอะไรนะ
เฮ้ยนึกว่าของบี้
ช็อกโกแลตปั่น
ช็อกโกแลตปั่นนะคะ
ข้างใน
คนที่อยากมากินนะคะอ่ะชานมไข่มุกเป็นไงบ้างเอส
ชาเนี่ยหวานมันเป็นไข่มุกใส่ brown sugar ชาจืดไข่มุกจืดแล้วเมื่อกี้กูหวานอะไรวะ
กักหูมันจะข้างก่อนนะพี่
อ๋อหมี่แม่งคือเยลลี่ไม่ใช่อะไร
อ่ะมึงกินอ่ะ
ตัวเองกินแล้วถามเขาอะไรคืออะไรวะพี่
มันไม่ใช่มันคือไอ้นั่นน่ะวุ้น
อ๋อเป็นวุ้น
เนี่ยมันเป็นวุ้นกะทิเลยอ่ะ
อ๋อน
กลายเป็นโดเรมอนแล้วนะ
ซ้อนกองอีกแล้วคนนี้
คือจะไม่ให้กูถ่ายแบบรีวิวให้เพื่อนๆดูเลยขอโทษด้วยนะคะทุกคนคืออารมณ์มันขึ้นจริงๆอ่ะ
ลูกพี่นี่โตไปดูไว้นะครับนี่แม่โดนใช้ระหว่างที่ท้องอยู่นะ
ไม่แตกค่ะไม่ต้องขอเลย
แล้วช่องรักสัตว์อะไรเนี่ยถ่ายแต่สัตว์แต่ไม่เอาอะไรสักอย่างเลย